แดดบ้านเราบอกได้เลยว่ามันร้อนมากๆทุกคน อาบน้ำมาใหม่ๆนึกว่าโหฉันยังไม่ได้อาบน้ำอาบมาสักพักนะคะ โอ้โหเหงื่อเต็มตัวเลยจ้าทุกคน สวัสดีค่ะพบกับต้อยวาไรตี้40up จ้านะคะ เวลาที่เราออกไปเจอแสงแดดสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือต้องทาครีมกันแดดใส่แว่นกันแดดใส่กางร่มใส่เสื้อแขนยาว มันเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่ป้องกันตัวเองอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ผิวของเรานะคะที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำชัดเจนมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นศัตรูกับแสงแดดเลยทีเดียวนะคะ เพราะตัวนี้แล้ววันนี้นะคะเจ๊ก็มีตัวหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ออกแดดบ่อยๆนะคะ หรือว่าแสบหน้าอะไรเงี้ยจากการที่โดนแสงแดดทำร้ายก็เลยต้องหาเจลว่านหางจระเข้มาคอยทาไว้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราชุ่มชื้นแล้วก็แบบเย็นสบายด้วยนะคะ ที่บ้านเจ๊มีตัวนี้นะคะ นั่นก็คือตัว มาบิอิ Aloe Vera Moisture Soothing Gel นะคะ
Sorry ass DJ.
ตัวนี้ใช้ดีแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครที่มีว่านหางจระเข้แบบสดอะค่ะ ก็สามารถที่จะเอามาขูดๆล้างให้สะอาด แล้วก็มาขูดปั่นแล้วก็ไปพอกหน้าแบบนั้นก็จะได้แบบว่าอรรถรสในเรื่องของการเจลว่านหางธรรมชาติแบบมากๆเลยนะคะ ลองไปหาซื้อใช้กันดูแบบไหนก็ได้ค่ะ ที่เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยววิธีการใช้ใช้ยังไงนะคะ ก็ไปดูกันในคลิปได้เลยจ้าไปเลย
สำหรับสูตรดูแลผิวฝ้าวันนี้นะคะ มีแค่ส่วนผสมแค่1ตัวนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นว่านหางจระเข้นะสำเร็จรูปนะคะ ที่ซื้อมาใครมีตัวไหนนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เลย ตัวอื่นก็ใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าคนที่มีว่านหางจระเข้อยู่แล้วที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะตัดออกมาแล้วก็มาทำเป็นครีมเจลว่านหางจระเข้ไว้สำหรับพอกหน้าได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการพอกหน้ากันดีกว่าค่ะ
มาถึงวิธีการใช้เจ้าตัวเจลว่านหางจระเข้กันนะคะ คือสูตรนี้นะเป็นสูตรที่ง่ายมากๆแต่ทุกคนเพียงแค่ทุกคนนะคะ มีเจลว่านหางจระเข้แล้วก็ทาทั่วบริเวณใบหน้าของเรานะคะ เท่านั้นนะคะ ทุกคนก็จะสัมผัสได้เลยนะคะว่าหน้าของเรานะคะ มีความชุ่มชื้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดสมมุติเราใช้บ่อยๆนะคะ จะช่วยในเรื่องของการต้านการแสบของแสงแดดที่โดนผิวหน้าของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะทำให้หน้าเราชุ่มชื้นไม่แก่ไม่เหี่ยวง่ายด้วยจ้ะทุกคน ก็ลองไปหาทำดูนะคะ มาร์กแบบนี้นะคะ สักประมาณ 30 นาที จากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้เลยค่ะ สามารถทำได้ทุกวันนะสูตรนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่โดนแสงแดดมาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการปลอบประโลมผิวของเรานะคะ ให้มีความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเลยจ้า เป็นยังไงบ้างจ๊ะทุกคนนะคะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะชอบกันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เจและก็ทีมวาไรตี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไม่ไป ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจแล้วก็ทีม Variety40up ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจและทีม Variety40up ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ